มันเป็นเรื่องในบ้านนี่แหละ
เอ้า
เอาแล้ว
เอ๊ะยังไงเอ๊ะ ช่วงนี้เป็นโหมดเงียบกริบครับผม
เปิดใจกับใครเนี่ยผมว่าแฟนคลับทุกคนรู้อยู่แล้ว
อะไรอ่ะใครอ่ะ
อักษรย่ออักษรย่ออ๋อพอสำเภา
ไม่ใช่ มันเขาเป็นคู่จิ้นกัน
อ๋อเหรอ
คู่จิ้นกันเอ็มอะไรเอ็มอะไร
เอ็ม เอ็มแล้ว
เอมเลยนะ ชื่อเหมือนตะไคร่นะ อ๋อเป็นคู่จิ้นเหรอ
เป็นคู่จิ้นกันแต่วันนี้น้ำไม่มา
ครับผมโอ้เป็นไงคู่นี้เป็นไงจริงๆแล้วอยู่ในบ้าน
เขาก็น่ารักกุ๊กกุ๊กกัน
ร้อยข้าง
ตีกันบ่อยมากกว่าครับ
มีแบบโรยอาหารให้กันไหม
ไม่น่าใช่แล้วครับผม
นกนะครับ ก็คือตอนนี้คือเรื่องของเรื่องคือว่าช่วงหลังๆเนี่ย
ครับ
ผู้หญิงก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆก็เหลือเขากับน้ำแค่สองคนที่เป็นผู้หญิงด้วยกัน
โอ้
ก็สนิทกันเป็นพิเศษ ดูแลกันเป็นพิเศษ แบบวันดีคืนดีเที่ยงคืนก็แบบนิ้วก้อยล่ะ นิ้วก้อยแค่นี้ชูนิ้วก้อยไม่ได้เหรอ คือทุกคนก็โอ๊ยไปนอนเถอะก็ยังจะมานิ้วก้อยกันอยู่เป็นชั่วโมง
ไม่เห็นภาพไหน
ลอง
เราเล่นเป็นเอมที่เล่นกับน้ำอ่ะ
สถานการณ์คือเรื่องของ
เป็นยังไง
ใครจะงอนใครจะงอน
งอนกัน
วิธีงอนจะไม่เหมือนกัน
เอ้ยน้ำงอนเอม
อันนี้เรื่องจริงนะครับผม
เอาน้ำก่อนเอ็มก่อน
น้ำงอนเอม
สามสี่
ปากยื่นขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวเอาน้ำไปสายพันธุ์
น้ำงอน
เออ
เหมือนกันนี่ ไม่มีเหรอ
ไม่มี อันนี้ยังไม่ยื่นยังไม่ยื่นน้ำก็จะบอกว่า ทำไม งออ่ะชูนิ้วก้อยไม่ได้เหรอ
แล้วน่ะทำไมหันต้องแลบลิ้นตลอด
ปาก
ปาก
อย่างเงี้ยครับเป็นชั่วโมง
แล้วพอถึงเวลาที่เอ็มงอนบ้างเป็นยังไง
เดี๋ยวไม่คุย
เอ็มจะเงียบๆเอ็มจะแบบเอ็มจะเครียดมาหมดเครียด
ก็มาล็อกก็เวลาเครียดก็จะมาล็อกนะให้ภูมิอยู่ในห้องน้ำ เครียดเครียด
คือเอ็มเวลาอยู่ในบ้านเนี่ยผมเขาจะเป็นทรงพิเศษ
ทรงอะไรครับ
คือทรงปิดหน้าครึ่งนึงคือต้องพยายามแง้มๆลืมตามองเพื่อน
เวลาคุยกับเพื่อนนิดนึงนะ
เฮ้ย
ว่าไงว่าไงบูพี่บูว่าไง
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
คือเขาเนี่ยเป็นคนไม่สระผมครับ
อ๋อ
ผมพูดตรงนี้เลย คือคอนเสิร์ตวันเสาร์
ครับ
ครับผมทำผมสวยอาทิตย์จันทร์อังคารพุธนางไล่มา4 วันผมตรงเดิม
ไม่ใช่
อ๋อ
เลยเหรอครับ
ขึ้นเวทีตีกระบังใช่ไหมพอ
วันพุธ
ผ่านคอนเสิร์ตไปจนกระทั่งจะถึงคอนเสิร์ตวันแล้วยังเป็นกระบัง
ยังเป็นกระบังอยู่ ไม่สระผมไม่สระผมไม่พอ
ครับ
ไม่พออีก
ไม่อาบน้ำครับ
ไม่ชอบอาบน้ำเหรอครับเรื่องจริง ใช่ไหมเรื่องจริงใช่ไหม
ครับผม
ตอนนี้รู้ไหมว่าเมาส์เก่งกว่าร้องเพลงเยอะมากร้องเพลงนี่ร้องดีนะตอนนี้เมาส์เก่งกว่าร้อง
เราสลับช่วงผิดนะจริงๆนะน่าจะเอาเขาไว้สุดท้ายเลยให้เพื่อนเมาส์ให้เต็มที่เลยนะ
คือเอมเนี่ยเขามีวีรกรรมคือว่า
ครับ
ในห้องน้ำหญิงอันนี้เขาเล่ามาอีกที
ครับ
ผมได้เข้าไปดู
เหมือนภาพจริงเลยครับ
ภาพจริงเลยครับในห้องน้ำเนี่ยคือข้างใต้เนี่ยมันจะสูงนิดนึง
ผม
ครับ
มองเห็นขาม
องเห็นขาได้
อ๋อเหมือนประตูห้องน้ำสูงหน่อยประเทศจีนอะไรเงี้ย
ไม่ถึงขนาดนั้นประมาณนี้
คือลอยเข้าไปหากันได้ครับ
โอ้โห
อย่าบอกแล้วเอมมุดไปหา
ไม่ใช่ แล้วฝักบัวเนี่ยมันติดอยู่กับเพดาน
ครับ
ครับผม
น้ำก็ปล่อยได้ทางเดียว
อ่า
เพื่อนก็เห็นแล้วจักรจันทร์กับน้ำอยู่ในห้องน้ำเขาแปรงฟันคุยอะไรกันอยู่
ครับ
เอมเขาก็เปิดน้ำทิ้งไว้
ครับ
เปิดน้ำทิ้งไว้เขาก็ทำเสียงแบบป๊ะแปะป๊ะแปะเหมือนอาบน้ำหลอกไงหลอกเพื่อนมาอาบน้ำเสร็จปุ๊บไอ้จันมันกำลังแบบแปรงฟันหันไปเห็นคือน้ำอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
ขาเอมอยู่ที่
ครับผม
อ๋อหลอกเพื่อน
หลอกเพื่อนนางก็แบบ
ครับผมสรุปไม่ชอบอาบน้ำ
เสร็จปุ๊บจังก็เฮ้ยพี่เอ็มทำไรอ่ะเห็นนะเอ็มอาบน้ำอยู่อาบน้ำอยู่
อาบน้ำอยู่ไม่เหรอ
ใช่
ไม่
ที่เห็นภาพขนาดนี้
มันเล่าให้ฟัง
มีน้ำอยู่ตึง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 ครับผม
ค่อยๆเดินเขาอาบน้ำอยู่อาบน้ำอยู่หลอกเพื่อน
แม็กเป็นอะไรเผาบ้างแม็ก
เข้าได้ยังพี่
ยัง อยู่ในโหมดเงียบกริบอยู่
ฝั่งนู้นนั่งรับมีดเลยครับผม
ครับผม
แม็กเป็นอะไรเผา
ไม่ค่อยมี
นอนเรื่องนอนเรื่องนอน
เรื่องนอนเป็นไง
เขาเป็นคนหลับง่าย
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เรายังไม่ค่อยมีอยู่เลยพอเรื่องนอนก็คือเขาเป็นคนอย่างนี้ครับผมยังไง
เขาเป็นคนหลับง่ายคือหลับทุกสถานการณ์เวลาแต่งหน้าครับแบบคือมันมีวีคหนึ่งผมนั่งข้างเขา
ครับ
แล้วเขาก็นั่งแต่งหน้าอยู่เราคิดว่าเขาหยอกพี่ช่างแต่งหน้าหรือเปล่าแกล้งหลับหรือเปล่า
หรือหลับตายแต่งหน้า
ใช่คือสมมติพี่เป็นเอมพี่แต่งหน้าก็ตบมือเขา เพื่อแต่งหน้าคือถ้าปล่อยก็หงายครับ
ครับผมเหมือนมาตรวจสายตานะครับผมมาตรวจสายตา
มีเรื่องหนึ่งเขาจะชอบกลบเกลื่อนความไม่สวยครับ
ครับผมไม่ต้องเกรงใจพูดกับพี่พูดกับพี่
คือเล็บเท้าเนี่ยเล็บ
เดี๋ยวนะอะไรนะเล็บเท้าเล็บเท้าเป็นยังไง
คือมันมีวิกหนึ่งเขากำลังจะทาเล็บครับ
ครับ
เขาก็ต้องล้างสีอันเก่า
ครับผม
พอเขาล้างออกมาแบบคือมันเต็มไปด้วยสรรพสิ่งที่มัน อยู่ภายในครับก็เลยถามเอ็มว่าเอ็มไม่ตัดเล็บหรือว่าไม่ทำอะไรเลยเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวทาเล็บทา
ครับ
มันก็เหมือนใหม่
อ๋อ
เอ็มทาสีเข้มๆเนี่ยสีแดงเข้มสีดำสีอะไรอย่างเงี้ยคือปิดความสกปรก
เมื่อกี้จะเห็นเล็บเนี่ยของน้องเอมเนี่ยเป็นเหมือนเป็นวงจุดๆด่างๆนั่นแหละฮะ
คืออะไรครับ
เชื้อรา
ผมว่านะฮะตอนนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าน้องเอ็มได้ไปไหว้พระเก้าวัดมาดินเก้าวัดยังอยู่ในเล็บ อยู่ครบทุกวัดเลยนะฮะน่าจะอยู่นะครับผม
ให้เถียงหน่อยเถียงแบบรู้จริงหรือเปล่า
มา
ไหนเวลาอาบน้ำเวลา
อาบ
ไม่คือจะบอกว่าเนี่ยมันเอาใหม่พูดผิด จะบอกว่าอากาศในบ้านมันหนาวพี่คือมันหนาวมากเราก็ต้องค่อยๆคือเราไม่สามารถกระโดดลงไปอาบได้เลยมันต้องค่อยๆไล่
ปรับอุณหภูมิว่างั้น
ได้ประมาณ3 ชั่วโมงได้
ใช่ มันหนาวมากค่ะแล้วบางทีเราตื่นเช้าแล้วเราปรับอุณหภูมิยังไม่ได้ เราไปวิ่งมาอย่างเงี้ยเหงื่อออกคือเราก็ต้องค่อยๆไล่ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นปอดบวม
แล้วทำไมไม่นั่งรอข้างนอกก่อนครับผม
อะไรนะคะ
ไม่นั่งรอข้างนอกก่อน
คือรายการเป็นเรียลิตี้แล้วเขาจะรู้เวลาเราอาบน้ำไงพี่เราก็ต้องให้มันเป๊ะนิด
ถามหน่อยดีกว่าผมอยากเห็นท่าจริงตอนที่เวลาน้องจักรจันทร์ทักแล้วเราเข้าหาน้ำท่าไหนท่านี้หรือเปล่า
ไม่
เราเข้าหาน้ำท่า
ตอนแรกหนูก็ไม่คิดว่าใครจะมาส่องในห้องน้ำพี่คือหนูก็แบบเปิดน้ำไว้แล้วก็แบบล้างมือล้างแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าปะก็
ปากตอนแรกก็ปากก่อนแล้วก็คือเราไม่ได้จะไม่อาบพี่แต่ว่าต้องใช้เวลา
เพื่อนดันทัก
ทักก็เลยแบบ
หรือจริงๆแล้วเนี่ยเรากลัวว่าเล็บเราจะไม่ สกปรกเหมือนเดิม
เก็บไว้
เราก็พอทักปุ๊บเราก็แบบ แบบคิดในใจเห็นไหมเอาก็เอา คือพอหลังจากวันนั้นหนูก็จะต้องแบบ
วันนั้น
วันนั้น
ได้
หมดคอน หลังจากวันนั้นน่ะหนูก็ต้องพยายาม อาบทุกครั้ง
มันเป็นเรื่องที่ต้องพยายาม เป็นเรื่องที่พยายามมาก
ไม่คือเรารู้สึกว่าเราอ่ะโดนจับตาจ้องตา24 ชั่วโมง
จ้องตา
เราก็ต้องอาบ
อันเนี้ยแค่แบบว่าแอบเพลินบังเอิญเจอนี่โดนเต็มๆยืนมอง
อันนี้ไม่ต้องมีใครรู้เลยว่าเป็นคนอาบน้ำเพราะเพื่อนยืนดูกันเต็มเลยนะครับผม
แล้วนี่ผมนี่ไม่ได้โกกมานะครับ
เป็นอะไรครับ
สีขี้ไข่
แล้วเรื่องสระผมเนี่ยหนูอ่ะจะไม่สระแค่วันเสาร์ค่ะเพราะว่ามันจะเลิกประมาณเกือบตีหนึ่ง แล้วไม่ใช่หนูคนเดียวน้ำก็ไม่สระ จักรจันทร์ก็ไม่สระ
เริ่มขายเพื่อนเริ่มหาพวกเริ่มหาพวก
จริง
ก็ไปย้อนดูได้มันนอนกันผมพันกัน เตียง
ไม่ค่ะเพราะว่าเราเลิกตีหนึ่งแล้วถ้าเราสระตอนดึกเนี่ยมันจะไม่สบายเอา เราต้องรักษาสุขภาพเพราะเราเป็นนักร้อง
รักษาสุขภาพเป็นขี้เกียจอ่ะ
รักษาสุขภาพด้วยแล้วเราก็นอนตื่นเช้ามาเราก็ยังไม่สระเราก็จะสระวันอาทิตย์เย็น
อันนี้ก็ผ่านไปแล้ว7 วัน ที่พูดคือรออาทิตย์เย็นอย่างเดียว
วันพุธก็ห้ามสระอีก
ครับผม
ครับผม
ไม่ได้
ก็สระพอดี
สระพอดี แต่เกิดมาก็ไม่เคยได้ยินว่าเสาสระบดีนะครับ มีแต่วันเสาร์เฉยๆนะโอเคแล้วเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้แม่แล้วก็บูมไปพักผ่อน
ครับผม
เนี่ยออกไปเลยไปคุณเนี่ย
เพื่อนอะไรมันแต่เล่าเรื่องจริงอย่างเดียว